ปลายเดือนพฤษภาสองห้าหกแปด วันนี้นอกสถานที่ครับสวนถนอมรักษาสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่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 นะครับทุกคน นี่ วันนี้มาขอกล้าไม้ครับ แปลกตาใช่ไหมล่ะนี่บรรยากาศอันนี้คือในสถานีเพาะชำนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับว่าประมาณไหน นี่ครับ วันนี้ ช่วงนี้ฝนมาเร็วนะครับก็เลย เอ่อ ต้องทำการ มาซ่อมต้นไม้ที่ตายไปแล้วแล้วก็ปลูกเสริมนะฮะ วันนี้ก็โอกาสดีฮะ เวลาทำการ เวลาราชการนะครับก็เลย มาขอนะครับ ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ นะครับอันนี้อยู่ที่ ตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดแพร่นะครับ อืม อันนี้เป็นเรือนเพาะชำนะครับวันนี้ผมมาขอแล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวตอนปลายคลิปจะถ่ายให้ดูว่า ขอต้นอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับสถานีเพาะชำก็บรรยากาศประมาณนี้ จะมีหลายโซนนะครับบางโซนก็อาจจะเป็นไม้ที่ทางเจ้าหน้าที่เพาะชำไว้เพื่อ เอ่อเวลาไปปลูกเพื่อเอ่อให้กับหน่วยงานนะครับที่เขามาขออาจจะกันไว้ นะครับนี่ครับ ป้ายสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดแพร่นะครับ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามสาขาแพร่นะครับกรมป่าป่าไม้นะครับ อืม นี่ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับโดยรอบ นะครับมี ไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ นี่ครับศูนย์เพาะชำ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถที่จะ ขอได้เลยอย่างคลิปต่างๆที่คลิปก่อนๆที่เคยเล่าให้ฟังก็คือ ก็ขอเอาสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินที่เราถือครองนะครับ แนบมานะครับ เดี๋ยวมากรอกแบบฟอร์มอะไรตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาแนะนำแล้วก็มาดูพันไม้ ที่มีนะครับ ของสถานีได้นะครับแล้วก็เลือกไปนะครับ นี่อันนี้เป็นเรือนเพาะชำนะครับ นี่บรรยากาศอันนี้เขาจะมี เป็นคล้ายๆที่นั่งพักนะ อ่า มีบ่อน้ำด้วยนะครับ นี่ วันนี้ต้นไม้ที่มาขอก็ประมาณ
บอกให้เจ้างัดลง
สามสี่ ชนิดนะครับ
จะได้สื่อสารเนาะ
นี่ที่ได้ไปก็จะมีนี่นะครับเอามาให้ดูแล้วผมคัดคัดแยกมาแล้วนะครับ ก็
เวลามีคนมาเบิกเข้ามาเขาก็
จะมีต้นสักนะครับ
เขาจะได้รู้ว่าเวลามาเขามาขอปีที่เขาต้องเอาเอกสาร
ชมพูพันทิพย์ อาคาเซียกฐินเทพานะครับ
บางคนเขาจะเข้ามาแบบ
แล้วก็ไม้พะยอม
เขาจะอย่างมาเขาบอกว่าหัวใจเอกสารแบบไหน
นะครับ
แล้วบางครั้งติดต่อกับคนข้างหน้า
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู มาดูบัญชีกล้าไม้ที่ตอนนี้สถานีเพาะชำมีบ้างนะครับ ว่าเขามีอะไรนะครับ นี่ครับ ไม้ที่เขามีอยู่ตอนนี้ก็ มี งิ้วแดง พะยูง ประดู่ ยางนา สักทอง มะค่าโมง กาสะลอง
พี่น้องทำอะไรกัน
นะครับ มะขามป้อม สะเดา ขี้เหล็ก พยอม
ได้หรือเปล่าคะ
ยมหินนะครับ มาขอได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถเข้ามาได้เลย นะครับ สถานีเพาะชำกล้าไม้บิ๊กซี ตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดแพร่นะครับ
เตรียมเอกสารด้วยนะ
เตรียมเอกสารนะครับ แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าใช้สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินที่ท่านถือครองนะครับ นี่แล้วก็ เวลาในการรับกล้าไม้นะครับ นี่ปิดรับกล้าไม้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เริ่มจ่าย เริ่มแจกจ่ายเนี่ย แปดโมงสี่สิบห้าถึงสี่โมงเย็น เวลาทำการนะครับ นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ เหนื่อยแล้ว ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินอีกสักครึ่งรอบนะฮะ ถ่ายบรรยากาศให้ดู นี่ครับ โอเคครับ ปิดท้ายด้วย นี่ครับ กล้าไม้ที่ขอไว้นะครับ วันนี้มี สามสี่ ชนิดนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะรีบไปลงนะครับ เพราะว่า ฝนกำลังมานะครับ วันนี้ฝนปีนี้ฝนมาเร็ว นะครับ อาจจะเห็นว่าทำไมกล้าดูใหญ่หน่อยก็เป็นไม้ค้างปีนะครับ อืม โอเคครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คง ฝากไว้เท่านี้นะครับ ว่ามีโอกาสก็มานะครับ เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ สร้าง บรรยากาศดีๆ สร้างธรรมชาติให้กับโลกนะครับ ช่วงนี้โลกร้อนเหลือเกิน โลกรวนนะครับ ต้นไม้ช่วยได้นะครับ น้ำคือชีวิต ป่าคือชีวิตนะครับ ทุกคน โอเค ก็อวยพรเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้วันนี้จะมานอกสถานที่นอกสวนถนอมรักษานะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ฝันเป็นจริงสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขนะครับ โอเค วันนี้สวนถนอมรักษาก็ ขอลาไปก่อน นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ